60 ปีกรมการพัฒนาชุมชน ร่วมสร้างสรรค์สังคมพึ่งตน มุ่งช่วยคนพ้นทางอับจน สร้างชุมชน มีสุขยั่งยืน
หมู่บ้านเรานี้คุณภาพชีวิตดีมากมีหลายต่อ ใช้ข้อมูลจปฐจากแม่และพ่อเป็นข้อมูลพื้นฐาน
สวัสดีครับพี่น้องชาวจังหวัดอำนาจเจริญที่เคารพรักทุกท่านครับ กับผมนายทวีปบุตรโพผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ ขอเชิญพี่น้องชาวจังหวัดอำนาจเจริญทุกครัวเรือน ร่วมให้ข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานประจำปี 2564 ที่เป็นจริงกับอาสาสมัครจัดเก็บข้อมูล ซึ่งจะลงพื้นที่ไปยังครัวเรือนของท่าน ข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานหรือข้อมูลจปฐ เป็นข้อมูลระดับครัวเรือนที่แสดงถึงสถานะความจำเป็นของคนในครัวเรือนในด้านต่างๆ ที่เกี่ยวกับคุณภาพชีวิต ที่ได้กำหนดเป็นเกณฑ์พื้นฐานขั้นต่ำสำหรับคนไทยที่จะมีคุณภาพชีวิตในเรื่องนั้นๆ เป็นไปตามช่วงระยะเวลาใดเวลาหนึ่ง ประโยชน์ของข้อมูลจปฐคือ 1. ทุกครัวเรือนจะได้ทราบข้อมูลคุณภาพชีวิตของตนเอง และครัวเรือนตามเกณฑ์ความจำเป็นพื้นฐาน และสามารถปรับปรุงคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นด้วยตนเองได้ เช่น การดูแลเรื่องสุขภาพอนามัย ความเป็นอยู่ ความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สิน และ การเข้าถึงสวัสดิการของรัฐเป็นต้น 2. ภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ชุมชน กลุ่มองค์กร หรือสถาบันที่เกี่ยวข้อง สามารถเข้าถึงประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมาย ตามสภาพปัญหาที่ได้รับทราบอย่างทั่วถึง ทุกพื้นที่ทั้งเขตชนบทและเขตเมือง และจังหวัดสามารถทราบความก้าวหน้าในการพัฒนาในรอบปีที่ผ่านมาว่าครัวเรือนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นหรือไม่อย่างไร ร่วมพัฒนาจังหวัดอำนาจเจริญ โปรดให้ข้อมูลจปฐเป็นจริงนะครับ